วิธีขับรถขึ้นลงเขาสำหรับเกียร์ธรรมดาทำอย่างไร วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ เวลาขึ้นเขาให้ใช้ตำแหน่งเกียร์ให้เหมาะสมกับความชัน ถ้ารู้สึกว่าไม่มีกำลังในการปีนป่าย ให้ลดเกียร์ให้ต่ำลง เช่น จากตำแหน่งเกียร์สองให้เลื่อนไปที่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งครับ เวลาลงเขาเมื่อรู้สึกว่ารถวิ่งลงเร็ว จนต้องเหยียบเบรกบ่อยๆ จะต้องลดเกียร์ให้ต่ำลงเพื่อลดการใช้เบรกครับ เช่น จากตำแหน่งเกียร์สามหรือตำแหน่งเกียร์สองให้เลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆ ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ